โพสต์มาโลนว่ะ
ผมเจอไอ้พวกเล่นออกเทนอ่ะวันเนี้ยเล่นทีโออ่ะมันเวลามันตายมันไม่รอให้เก็บพี่มันออกเลยอ่ะ เวลามันตายกลายเป็นกล่องอ่ะพี่มันกดออกเกมเลยมันไม่ให้เก็บด้วยแล้วทีมก็เหลือสองคนแล้วมันก็เล่นยากอ่ะ
มันเขาเรียกว่า ความมั่นใจไง
ผมไม่ใช่ คือแล้วปัญหาคือมันเล่นอย่างโง่อะพี่คือมันเวลามันจะยัดคือมันวิ่งเข้าไปยัดคนเดียวโดนสามตัวลุมแล้วมันก็ตายอ่ะ
มันเป็นตัวที่ต้องใช้ความเข้าใจนะเพื่อนต้องเข้าใจว่าเป็นทีมอะถ้าเกิดเล่นอย่างนั้นให้เล่นโซโล่ กดโซโล่ไปเลยคนเดียวอะ ไอตัวสกังเนี่ยนะ มันเป็นตัวเดียวเลยที่มันสามารถเข้าได้แต่มันออกไม่ได้อะ
โซโล่ตัวนั้นก็เล่นยากเลยดิ
เล่นยากแต่ว่า มันไวอะ มันหนีแบบไม่ต้องสนใครเลยอะ
ผมว่าผมเล่นตัวนี้เซียน ไม่รู้เซียนหรือเปล่าผมว่ามันดูโกงๆเลย ไอ้แบมบูโซเนี่ยพี่ ผมเพิ่งเล่นแล้วผมเลยเก็บสองแบบ โซโล่มา ก็ตานั้นกับตาที่ผมบอกพี่ไอ้ตาที่มันออกอ่ะ
ได้สองเลยเหรอ
อืมได้สองเวทมันวิ่งมามันไม่มีเลือดแล้วคราวนี้ผมใช้ Flatline ยิงกระสุนหมดก็เลยต่อยแม่งเลย <laughs> แล้วพอต่อยทีนี้กระสุนหมดแล้วใช่ไหมพี่แล้วมันเหลือตัวผมอ่ะไอ้มิเลนเนี่ยทีมนู้นอีกตัวหนึ่ง ผมเลยเอาอาร์คตาปายัดใส่เวทแล้วเก็บ อีวามาใช้ ก็วิ่งเข้าไปยัดมันก็เปิด ulti อีกแล้วเล่นโคตรยากตอนนั้นแบบตึงแบบตึงเลยอะพี่ แล้วแบบอยู่ดีก็มี snipe ไม่รู้ยิงมากล่องผมแตกเลยเหลือหมดนิดเดียวอ่ะ ก็เลยลองยิงมั่วๆดูแล้วก็โดนแล้วมันก็ตาย ได้มาสองคิว ผมบอกเลยนะ Sentinel โคตรโกง ผมไปเล่นมา โกงมากอ่ะ
ได้ยิงโดนบ้างวะ
โดน ยิงล้มอ่ะมัน AFK อ่ะ
โอ้ทำไมวะ
เฮ้ยแต่ยิงโดนหลายนัดตัว AFK ก็ยิงโดนแต่มันไม่ตายอะมันเกาะม่วงอ่ะแล้วเพื่อนก็ตาย Sentinel ยิงหัวแรงมากเลยใช่ปะเข้าร้อยกว่า
140เต็มที่
ก็เลือดครึ่งหนึ่งวะพี่
มันล้นเกาะไปแล้วอ่ะ
เออล้นเกาะไปเลือดครึ่งหนึ่งไหม
เกาะขาวตายชัวร์
หรอ
ยิงเกาะขาวตายชัวร์
เกาะฟ้าเหลือเลือดครึ่งหนึ่งประมาณนั้นวะ
เกาะฟ้าเหลือแค่นัดเดียว
ใช่หรอเฮ้ยตึง
ใช่ ยิงแค่นัดเดียวก็ตายละ เกาะแดงคือก็เหลือประมาณสัก
อยากได้
40% ของเลือด แต่เกาะหายหมด
อยากได้กระเป๋าจัง ถ้าเกิดชาร์จมันจะแรงกว่าเดิมใช่ไหม
ชาร์จ มันก็แรงกว่าเดิมนะ แต่ว่ากระสุนมันก็ช้าขึ้น
กระสุนช้าขึ้นใช่ไหมเวลาชาร์จ
ใช่กระสุนมันจะช้าขึ้นนิดนึง หาคนไม่เจออยากไป เดี๋ยวนะ
โอเคเจอคนแล้วล่ะพี่ผมว่าเจอแล้ว เจอดีด้วย ในวันนี้ Air Strike ไหนอะ จากไหนอะ
เจอแล้ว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 อยู่นี่
ข้างล่างเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่
เพื่อนยิงอะไรอะ ตรงนู้นก็มีเหรอ อุ้ยโอ้โหธนู จากไหนวะเนี่ยทำไมมองไม่เห็น แม่นเกินบางที To the blue ซูโซ พี่ข้างๆมา
มาใกล้ๆละ
โอ้ใกล้จริง ใกล้จริง เลเวนแนน มันวาง ulti เลเวนแนนวาง
ของพี่
ulti เดี๋ยวผมยิง ulti ให้
ได้เลย
ulti พังแล้ว แต่มันมาแล้ว
ตัว
เดี๋ยวหนักเลย เรายังกอขาวอยู่เลยอ่ะ หมายถึงผมดิ หนักเลยทำไมผมกอขาวอยู่เลยวะ
เฮ้ยตีซ้อน
ใช่พี่เราโดนสองตียัด น่าจะสามเลยแหละ ละวะใน แต่เพื่อนเราเก่งมากนะพี่
สแกนไม่โดนสักตัวเลยอะไรวะ
ตัวไหนที่รู้สึกว่าเล่นเราขึ้นเราจะเล่นตัวนั้นประมาณมากสุด4-5 ตา แล้วก็จะรู้สึกว่ามันไม่ขึ้นอีกแล้ว <laughs> หนักเลยเพื่อน skin สีเงินทำไมเวลาผมปล่อย decoy ไปกลายเป็น skin สีแดงวะ ไหนอะพี่
อยู่นู่นเลยไกลมาก
บนสะพานเหรอ
yes
ยิงแล้วเหรอเดี๋ยว ย้อนไว้เก่น มึงหาไม่เจอวะ เพื่อนเรายัดแล้วพี่
ใช่ใช่เราต้องยัดละ
ผม zipline ไป วงบีบนะ จะปะทะในวงเหรอ อยู่ในบ้านเหรอ ก็ไม่นี่ มันอยู่ไหนอะทำไมผมได้ยินเสียง
Spotted.
เจ็บจัง ไม่แล้วไม่แล้ว ออกเทนออกเทน วิ่งไปแล้ว วิ่งไปนู่น หาจังหวะยิงสไนไม่ได้เลยเว้ยเอ้ย
กลับเลย
นี่มันวิ่งออกนอกวงแล้วเราต้องกลับกันแล้ว
Sentinel here. Got a replicator coming down.
นี่ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมผมใช้ยาใหญ่วะ เฮ้ยไม่ต้องใช้ยาแล้วล่ะ
Myself up again.
<laughs> พี่ออกเทนมันจะวิ่งไปไหนอะ
ไม่รู้
เฮ้ย พี่ระวัง ยิงแล้วกอดทอง
ตรงไหนอะ
นู่นนู่นตามมาร์คหลังหินเจอแล้วเจอแล้วขึ้นไปข้างบนไม่เข้าน่าจะเข้าประตู นี้ ไม่ยังอยู่ยังอยู่ มันยิงผมอะอยู่บนหินอยู่บนหิน <laughs> มันอยู่เลยไปตรงนี้ เอ้ยยิงไม่โดนไปเลย คิดจะทำอะไรของมันวะ โอเคผมรู้แล้วมันคิดจะทำอะไรมันจะ แต่ผมยิงไม่โดน
สโคปทองปะ
โทษไทย
แต่สโคปไทยคืออะไรวะของเต้อะ
ของใคร โคบของใครของผมใช่ เฮ้ยบนหลังหัวผมเข้าแล้วเวละ
วิ่งมาหาพี่เลย
กำลังวิ่งเหมือนบอท เวละวิ่งไปเหมือนบอท
มันเจ็บมากเลยเต้ วิ่งเข้าบ้านไป
10 seconds, the ring's just ahead.
อยู่ดีมาอยู่บนหัว อยู่ตรงนู่นเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่เข้าเยอะอยู่
ไม่ได้แล้วพี่ต้องเข้าวง
ไอ้นี่แม่งเชิงหนาดีว่ะชอบอ่ะ
เพื่อนน่ะเหรอ
ใช่
มีคนไหม
มีนะ
Help drone if you need it.
โอเคเพื่อนเจอแล้ว
Enemy over there.
ว้าขึ้นไม่ได้อ่ะ นักเตะเลเวแนนอยู่ไหน
Let's go this way.
นี่คือเพื่อนหนีหรืออะไร
ขึ้นขึ้นขึ้นมันมีตีข้างบนนะระวังด้วย
โอ้เห็นแล้ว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 อยู่นู้นอยู่นู้นบ้านนู้นบ้านนู้นพี่
ข้างบนหัวเต้อะมี
แล้วผมขึ้นไม่ได้
Target spotted.
พี่ผมขึ้นไม่ได้ เดี๋ยว
หาทางหาทาง
ทางนี้แล้วกัน
Hostile over there.
เออมาแล้ว
เฮ้ยมีตัวใกล้มีตัวใกล้ยืนอยู่บน
โอ้ใกล้ใกล้ใกล้แค่ไหน
Enemy spotted.
เกิดใช่ไหม หรือเอา Sentinel สอง โคตรบูลลี่คนเกิด เอ้ยยิงไม่โดนล่ะ แต่ตอนนี้เพื่อนบวกแล้ว
กอแตกกอแตกกอแตก
ช่วยเพื่อนแล้วโอเค อืม แหม เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ย
ช่างแม่งวิ่งเข้าไปยัดแล้วมา
Enemy spotted. Hostile spotted.
ว้าไปไหนอ่ะ มันเปิดประตูวาร์ป
ไม่คุ้มว่ะ ทำไงก็ตายอยู่ดี
หมายถึงมันเหรอ
เรานั่นแหละ
โอ้ยโอ้โหเวแล้วเลยเวนั้น
ห้องน้ำ โอ้ยเอเปก
ไม่ต้องมาปาตาใส่กู ระเบิดก็ไม่ต้องปามา โหปลาใบ มันเอาสูตรจริงๆ เลยไปนั้นล้มเลยไปนั้นล้ม
Take if you need.
อ๋อไลฟ์ไลน์ก่อแตก เห็นเท้ายิงไม่โดน
โอ้โหเต้ระวังด้วยนะหน้าเต้มีตัวหนึ่ง
ได้เลยพี่ ไลฟ์ไลน์ก่อแตกยังนะเกาะม่วงไลฟ์ไลน์
Come and get your birthday present.
อ๋อมันก็มีสไนเวรแล้ว
เข้า50หลายนัดเลยอะ
อีกอันเนี่ยผมไม่ไหว
Opening fire on the enemy. Target over there.
นั่งจริงนั่งฟอร์มนั่งฟอร์มนี่หว่า
Recharging my
Shots fired, and they're hitting me.
I'm hurting. Got to use a Phoenix kit.
เต้มันไม่โดนหัวอ่ะนะ
หลบ หลบอยู่หลังไปไหม
Rings close. New kill leader. Go out and watch out.
เพื่อนเรายัดแล้วพี่เพื่อนเราโคตรสุด
มันจะมีตัวไฮกราวเลย
อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นตรงนู้นกับตรงนู้น ตรง
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
นู้นก็มีก็แตกไปหนึ่งที let's go
ไม่ได้
Death box over there.
ยิงกดยิงกดสไนกด
เกาะทองหรือเปล่าวะ
เที่ยวไปพี่ ผมปั๊ม
แม่งโหล่งเลยอ่ะ
หลงเลยเหรอ เอ๋เอ้ยยิงไม่โดนแค่นี้ยังยิงไม่โดนเลย
ก่อแตกก่อแตกก่อแตกพี่รูดก่อแตกแล้ว
มีกระสุนไหมสไน มันมาปะ มาแล้วพี่ มันไม่รู้ว่าเราอยู่ มันพุ่งมาข้างใน ผมแกล้งทำเป็นโดดตามไป เราอยู่ในวงนะ
ใช่เราแค่หันหน้าเราก็ออกแล้วเรียบร้อยแล้ว
เห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ทางฮิตชิล
ผมเห็นแล้วมันกำลังจะขึ้นมาพี่เลยไปนั้น มันไต่ขึ้นมาแน่ มันแบมบูซ่อผมปะใช่ปะโดนปะ
เฮ้ยพี่ลงล่างแล้วนะเว้ย
พี่ลงแล้วเหรอ
Target spotted.
ผมไม่มีเกาะเลยวะ
เรียบร้อย
Giving my shield a recharge.
จะล้มตัวหนึ่งจะล้มตัวหนึ่ง
โดนอัคตาพี่ตัวหนึ่ง
ตายสวย0
เรียบร้อย
kill อ่ะ ชนะแล้ว easy ว่ะกากว่ะเล่นเป็นไหมเนี่ยเกมเนี้ย ผมเนี่ยเล่นเป็นไหมเนี่ยอ่ะ
You are the Apex Champions.
ไอ้แจ๋วอ่ะ
อี เอาว่ะ
ไอเนี่ยพี่ชอบแม่งแต่ยิงไฟแรกแล้ว เซนแม่งดีจัดไอตัวเนี้ย
เก่งกันเก่งกันตึง เฮียพี่ damage ผมโคตรเยอะอะ kill ผมก็โคตรเยอะเหมือนกัน พี่เล่นปืนอะไรเหรอ
โวนกับเซนติเนล
พี่เล่น snipe
ใช่
พี่เล่นด้วยโอเคดีแล้วละผมเพราะผมจะไม่เล่นแล้วล่ะ
ชิบหายแล้ว พี่เจอสร้อยพระอะไรวะเนี่ย
ฮะ
พี่เจอสร้อยพระเต้
ใช่เหรอ
เออ
พี่จะห้อยเหรอ
พี่ห้อยมาแล้วเนี่ย
ตึง อยู่ข้างบนอะ ข้างบนบวกกันหนักเลยพี่ได้ยินปะ
Yes
มีฟิวด้วยเพื่อนเพื่อนไปแล้ว อืม ลงละเอาพี่นุ่นทำไมวะเนี่ย พี่ซีซั่นหน้าไอ้นี่เอาออกมานะไอ้ปืนเลยนะที่ปืนมันยิงทีละสามนัดแล้วก็เปลี่ยนเป็นยิงแบบหลายๆนัดได้อะ
30เหรอ
ฮะ
30 repeater
ไม่ใช่ปืนที่ยิงทีละสามนัดกับยิงทีละหลายนัดใน airdrop อะ
เฮลล็อกเหรอ
มันคือปืนอะไรนะพี่
ตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
เหมือนพี90นั่นนะ
เออเหมือนP90อะ
เข้าเหรอ
เออฮะคือปืนอะไรนะ
พาวเลอร์
แต่พี่เพาเลอร์จะออกมา
ออกออกมาเป็นปืนธรรมดาเหรอ
ออกมาเป็นปืนธรรมดาใช่แล้ว
ทำไมอ่ะ ทำไมมันถึกออกอ่ะเต้
อ่ะ
ทำไมมันต้องออกด้วย
ออกก็ดีไม่ใช่เหรอ แต่ผมไม่รู้จะเอาปืนอะไรเข้าไปแทนอะ
ก็ดีแล้วพี่เพิ่งได้ skin มาจะได้ใช้บ้างไม่เคยเก็บ airdrop เลย
ตัวมาด้วยจ้า อยู่ข้างล่าง
ลากข้าง
ลืมลืม
เอาวะทำการกระโดดถอยหลังเอาวะเวียงเอาวะ เดี๋ยวเดี๋ยว พี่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 ลงไปทำไม พี่ผมช่วยเพื่อนละ หนักเลยหนักเลยพี่พี่ทิ้งเพื่อนเลยนะ
ตัวขึ้นไปใหม่เหรอเนี่ยอะไรวะเนี่ย
พี่ทิ้งเพื่อนเลยอ่ะเมื่อกี้อะ พี่พี่ลงไปทำไม เลยเพื่อนเกือบตายดีนะผมลาดทัน
โธ่อะไรวะอุตส่าห์ลงไปแบบเท่
<laughs> ดีนะผมลาดทันยิงหัว
ไอ้ขี้ลาดไอ้ขี้ลาด
พี่พี่ลองวิ่งชนอันนี้ดิ วิ่งชนนิดนึงนิดนึงวิ่งตรงวิ่งชน <laughs> มันเจ็บไม่ใช่เหรอนะ
ๆมีตัวหนึ่งแก้ทางได้แล้วนะ
ไปดิ ตัวอะไรอะพี่
ไอ้สกังเนี่ยแหละเฮ้ยใครเก็บได้อีกแล้วอะ
บังกะลอ บังกะลอคือตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้เสียงเหมือนหมาเห่าเลยอ่ะ ผมไม่ชอบเลย
เต้บังกะลอตัวอะไรวะ
ฮะ
มีตัวชื่อบังกะลอด้วยเหรอ
มี
ตัวอะไรอ่ะ
ไอตัวปล่อยหมอกอ่ะ เอ้า
เห็นตี้ไหนเอาเวทไปได้ที่หนึ่งทุกตี้เลย
พี่โอ้เมื่อกี้เราผมก็ได้ที่หนึ่งผมไม่เห็นเล่นเวทเลย
ก็เล่นสิ
เล่นทำไม
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งอะไร
เริ่มมืดแล้วที่หนึ่ง
เล่นทุกตาได้ที่หนึ่งมันจะสนุกได้ไงเอเปกอะ ติดสนุกวะ
เก่งไงเก่ง
พี่เห็นว่าตรงนั้นมีคน ใช่มีคน
นี่เจ็บปูนี่เจ็บปู
อ้า ล่วง
มีเจโปมีเจโป
นั่นแหละ
ทำไมพี่เอาตัวนี้มาเล่นวะ
ลึง
ตามรอยเพื่อนไง
ลึง
เพื่อน <laughs> พี่แต่เพื่อนเราไม่กระโดดถอยหลังนะพี่ <laughs> พี่ <laughs> ไปไหนแล้ววะหน้าหนักเลย
ได้ยินเสียงของอ่ะ
อ๋อ พี่แต่เพื่อนเราไม่หิวของอะเพื่อนเราแบบใช้สัญชาตญาณเล่นอะ
แล้วก็ยัง ตึงตึง
โดน63
เฮ้ยโดนด้วยเหรอ
โดนเนี่ย
หมดสไน100 เมตรอะยิงแม่งเลย ยิงไม่โดน
โอ้ยพอมันเลื้อยแล้วยิงไม่โดนแล้วอ่ะ
เลื้อยอะ พี่ผมรู้สึกเหมือนผมได้ยินเสียงคนว่ะไม่รู้สึกอะพี่ เกาะขาวอยู่เลยพี่ อ๋อตัวพี่ ขึ้นมาแล้ว
ข้างล่างเหรอ
ข้างล่างข้างล่าง
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมีตัวมา
เออ แปลว่ามันก็หนีตี้นั้นมาโอเคงั้นเราหนีด้วยไป let's go
ไม่มีเจ็บปู
แล้วก็มีเจโป
ลึงลึง
พี่มันมาแล้วเวละพี่แล้วพี่หนีไปคนเดียวได้ยังไง พี่ ผมรู้พี่มีเคเบิล ใช่ไหม
ใช่
<laughs> เอาวะเพื่อนเราไม่ออกเพราะว่าอันนี้มันเล่นแรง <laughs> อะไรพี่ผมดีใจแล้วผมได้2 คิว
เต้ไม่ตึงเลย
อยู่เนี่ย มันกำลังขึ้นไปหาพี่
เต้ไม่มีจีโป้เลย
มีจิปเปอร์มีจิปเปอร์ พี่ห้อยพาปะ
ห้อย
โอเค
หัวมึงโผล่ไม่น่ามุดเลย
ไม่มีจีโป้
เห็นผมเห็นได้ไงวะ มีจิปโปไม่มีจิปโป
สวีทคู
เอาว่าเป็นมีเจ็บปวดพี่เห็นได้ไงอ่ะ
โคตรเทพไง
ผมไม่เห็นนะพี่
โคตรดี เป็นเมจิโป
ทำไมผมเห็นเป้าพี่มันขยับได้วะ หนักเลย
สะบัดเมาส์เรื่อยๆไงเต้
หรอ เอาว่ายิงหัว เอาว่าเกาะแตก
มาดิมาดิกูอยู่ที่สูงกูชอบมากอ่ะ
กระสุนพี่หมดอ่ะ
เฮ้ยมันกี่ตัวกันแน่วะ
มันสองตีพี่ เอาว่า เอาว่าเอา
เมจิโป
สวยแล้ว
มานะ
เฮ้ย มีพระ
หลวงพ่อคุณ อ่าเฮ้อ
เมจิโป
จริงจริง